ตัดต่อปลายขากางเกง ตรงนี้ความยาวของลูกค้าที่เท่าไหร่เราก็ตัดออกมาเลยนะ ตัดเท่าที่ลูกค้าต้องการนะคะ เผื่อเย็บนิดนึงก็ได้ แล้วเราก็ตัดออกมาเลาะปลายขาเดิมออก เลาะเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ทีนี้เราก็จะมาตัดออกเหนือจากรอยพับเดิมลงขึ้นมาเนี่ยประมาณ1เซน ให้เหลือที่พับเย็บประมาณ1เซนแบบนี้นะคะ คำนวณด้วยสายตาตัดให้เท่ากัน ตลอด รอบขา นอกในแบบนี้นะคะ ตัดออกมาเสร็จแล้วทีนี้เราจะมาเย็บขั้นตอนเย็บเราจะมาดูตะเข็บที่มี ได้เส้นเย็บคู่ว่าเขาหันไปทางไหนแล้วเราก็หันที่ปลายขาที่เราตัดออกมาให้เป็นเหมือนกันแนวเดียวกัน ถ้าหันคนละด้านคือใส่สลับขานะ จากนั้นเราก็เย็บ ข้างๆเส้นที่เราเลาะออกประมาณ1/8นะคะหรือว่า1ตีนผีเล็ก ริมๆตรงนี้นะคะริมๆตรง รอยพับเดิมเข้ามาน่ะเปิดออกแล้วเราก็เย็บ ข้างๆเส้นด้ายที่เราเลาะออก จนรอบเลยนะ แนวผ้าที่เราตัดออกวางให้เขาเสมอกันนะคะที่เราตัดให้เท่ากันเมื่อกี้วางให้เขาเสมอกันทั้งตัวกางเกงและก็ปลายขา ไม่ต้องขีดไม่ต้องกัดอะไรจะทำง่ายนะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะรอยเย็บตรงแบบนี้ เนี่ย จากนั้นเราก็จะมาคิ้วนะคะ ส่วนไหนที่หนาเราก็ใช้เหล็กทุบเนี่ยมาตอกหรือว่าใช้กรรไกรเล็มตะเข็บด้านในออกเพราะว่าถ้าหากว่าหนาเกินไปเนี่ยเขาจะปิดไม่มิดนะคะ ทุบเพื่อให้นิ่มไม่ใช่ทุบให้บางนะ เพราะว่าเขาหนาเนี่ยทุบแล้วก็จะไม่บางเราก็คิ้วด้านบน1ตีนผีเล็กนะคะ จับผ้าที่เราตัดเนี่ยยัดเข้าไปตรงกลางของปลายขาแบบนี้ ส่วนที่ตะเข็บขึ้นหนาๆเราก็หมุนช่วยจับนิดนึงนะคะ ถ้าเราไม่มีด้ายยีนแบบเส้นใหญ่แบบยีนเราก็ใช้ด้าย2เส้นใส่พร้อมกันในเข็มเดียวก็จะได้เป็นเส้นคู่เหมือนกับเส้นด้ายยีนนะคะ ปกติส่วนตัวพี่นาจะใช้ตลอดเลยนะ ด้ายคู่เนี่ยใช้มา 25 ปีแล้ว ไม่ค่อยได้ใช้ด้ายยีนเพราะว่า2เส้นคู่เนี่ยจะเย็บตัดต่อสวยกว่าด้ายยีนนะ อันนี้เป็นความคิดส่วนตัวนะคะ เพื่อนๆลองเปรียบเทียบกันดู คิ้วไปเรื่อยๆจนรอบ ค่อยๆเย็บมือก็ดันผ้าด้านล่างเนี่ยเข้าไป ถ้าเราไม่คอยจับดันเนี่ยเดี๋ยวเขาจะปีนออกนะคะ เสร็จเราก็จะได้ประมาณนี้ เราตัดขาอยู่ที่120 บาทนะคะ ตัดต่อ ใช้ลายฟอกเดิม ขอบคุณที่เข้ามารับชมจ้า แชร์ได้นะคะ